สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูวิชาสังคมศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า นักเรียนเนี่ยสามารถจะกระทำอะไรก็ได้ โดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเกินขอบเขต วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับผู้มีอำนาจบทบาทหน้าที่ของตนเองในครอบครัว โดยคุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษา เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ความหมายและความแตกต่างของอำนาจ บทบาท สิทธิหน้าที่ครอบครัว ความหมายของบทบาทหน้าที่ครอบครัว บทบาทหน้าที่หมายถึงสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติในครอบครัวและโรงเรียน เช่น พ่อแม่มีบทบาทหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูก และอบรมสั่งสอนให้เป็นเด็กดี ลูกมีบทบาทหน้าที่ในการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูมีบทบาทหน้าที่ในการสอนหนังสือ นักเรียนมีบทบาทหน้าที่ในการตั้งใจเรียนหนังสือเป็นต้นค่ะ เมื่อเราอยู่ร่วมกันในครอบครัว ทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว เช่น หน้าที่ของพ่อ แม่ ที่มีต่อลูก หน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อและแม่ หน้าที่ของพี่ที่มีต่อน้อง เป็นต้นค่ะ หน้าที่ของพ่อในฐานะที่พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อมีหน้าที่สำคัญ ดังนี้ 1. ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัว 2. อบรม สั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี 3. ดูแลคุ้มครองลูก 4. ให้การศึกษาเล่าเรียนแก่ลูก หน้าที่ของแม่ในฐานะที่แม่เป็นแม่บ้าน แม่มีหน้าที่ที่สำคัญ ดังนี้ค่ะ 1. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวในเรื่องอาหารการกิน ความสะอาดของบ้าน 2. อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี 3. ดูแลทุกข์สุขของลูก 4. ให้ความรัก ความเมตตา และความอบอุ่นแก่ลูก สิทธิ หมายถึง อำนาจอันชอบธรรมของบุคคล โดยอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เช่น สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง สิทธิที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อได้รับการเจ็บป่วยค่ะ การใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่และสิทธิของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวจะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป การปฏิบัติตนในการใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่และสิทธิที่เหมาะสม จะทำให้สมาชิกในครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขค่ะ พ่อ แม่ สามารถใช้อำนาจบทบาทหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีสิทธิที่จะอบรม สั่งสอนสมาชิกในครอบครัวให้ปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ ลูกมีบทบาทหน้าที่ คือ การเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ปฏิบัติตนเป็นคนดี และสามารถใช้อำนาจหรือสิทธิที่จะขอรับการเลี้ยงดูจากครอบครัวให้อยู่อย่างมีความสุขค่ะ หน้าที่ของพี่น้อง พี่หรือน้องมีหน้าที่ปฏิบัติต่อกันดังนี้ รักใคร่ ห่วงใยซึ่งกันและกัน มีความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอยตักเตือนไม่ให้อีกฝ่ายประพฤติตนไม่ดีค่ะ คุณพ่อและคุณแม่มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญคือ เป็นหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว ออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว คอยอบรมสั่งสอนให้ลูกๆเป็นคนดี มีความรู้ เราเป็นเด็ก เราก็มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญเช่นกัน คือ ตั้งใจเรียนหนังสือ ปฏิบัติตนเป็นคนดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อ แม่ และผู้ปกครอง ตลอดจนแสดงความเคารพต่อญาติผู้ใหญ่ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้เราต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองในบางเรื่อง เช่น ตื่นนอนเองโดยไม่ต้องให้ใครปลุก เก็บที่นอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อาบน้ำเอง แต่งตัวไปโรงเรียนเอง รับประทานอาหารเอง และช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านและงานอื่นๆที่สามารถทำได้ค่ะ การที่เรารู้จักช่วยเหลือตนเองได้ และช่วยพ่อแม่ทำงานถือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งในฐานะลูกที่ดี และในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว การที่สมาชิกในครอบครัวต่างทำหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ สิทธิและเสรีภาพของสมาชิกในครอบครัว การอยู่ร่วมกันในครอบครัว นอกจากสมาชิกทุกคนจะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของครอบครัวแล้ว สมาชิกแต่ละคนก็ยังมีกิจกรรมส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไป เช่น ฉันชอบเล่นดนตรี พี่ของฉันชอบว่ายน้ำ พ่อของฉันและน้องสาวของฉันชอบพายเรือ กิจกรรมส่วนตัวของแต่ละคนนี้ เป็นกิจกรรมที่สมาชิกมีเสรีภาพในการเลือกกระทำได้ตามความสนใจของตนเอง แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่ากิจกรรมส่วนตัวของเรานั้น ต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นค่ะ ในบางเวลาเมื่อสมาชิกทุกคนได้มาพบปะกันอย่างพร้อมหน้าในโอกาสต่างๆ เช่น ในเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น กินข้าวด้วยกัน ไปทำบุญด้วยกันเป็นต้นค่ะ ในกิจกรรมเหล่านี้ทำให้สมาชิกได้พูดคุยกัน ซึ่งสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีสิทธิ เสรีภาพ ในการพูด ซักถาม หรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ และเมื่อมีความคิดเห็นขัดแย้งกันเกิดขึ้น ก็ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และแก้ไขข้อขัดแย้งด้วยเหตุผลค่ะ ข้อตกลงในครอบครัว ครอบครัวประกอบด้วยสมาชิก ได้แก่ พ่อ แม่ ลูก หรือบางครั้งอาจจะมีสมาชิกคนอื่นๆ ร่วมอยู่ด้วย ซึ่งสมาชิกแต่ละคนนั้นอาจมีความต้องการและมีความสนใจที่แตกต่างกันไป แต่ทำอย่างไรจะทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวเดียวกันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สมาชิกในครอบครัวอาจทำข้อตกลงกันได้ หรือจะเรียกว่าเป็นกฎกติกาภายในครอบครัวก็ได้ ข้อตกลงในครอบครัวอาจเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัว และเมื่อกำหนดข้อตกลงร่วมกันแล้ว สิ่งที่สำคัญคือ ทุกคนต้องพร้อมใจกันปฏิบัติตามข้อตกลงนั้นๆด้วยนะคะ และนี่คือตัวอย่างข้อตกลงในครอบครัวของเรานะคะ 1. ลูกๆ ต้องไม่เข้านอนดึกเกินไป เพราะจะทำให้นอนตื่นสายและไปโรงเรียนไม่ทันค่ะ 2. เมื่อกลับจากโรงเรียน ต้องรีบอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า และทำการบ้านให้เสร็จก่อน จึงจะดูโทรทัศน์ หรือทำกิจกรรมอื่นๆได้ค่ะ 3. ลูกๆ ต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวัน โดยไม่ต้องให้พ่อ แม่ มาเตือนในการทำกิจวัตรประจำวันของตนเองค่ะ 4. ลูกๆ ต้องไม่เล่นเกมคอมพิวเตอร์จนเกินเวลาที่คุณพ่อคุณแม่กำหนดให้นะคะ 5. เมื่อมีปัญหาให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้ง และไม่ควรใช้กำลังในการตัดสินปัญหาค่ะ กิจกรรมเสริมหลังการเรียนรู้ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 1 ใครมีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูก กอไก่ พ่อและแม่ ขอไข่ ลุงและป้า คอควาย น้าและอา เฉลยนะคะ ข้อกอไก่ พ่อและแม่ค่ะ ข้อที่ 2 เมื่อเห็นบ้านสกปรก นักเรียนควรจะทำอย่างไรคะ กอไก่ เล่นเกม ขอไข่ ทำงานบ้าน คอควาย มองดูเฉยๆ เฉลยนะคะ ข้อขอไข่ ทำงานบ้านค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าทุกคนทำตามหน้าที่ ครอบครัวของเราจะเป็นอย่างไรคะ กอไก่ มีเงิน ขอไข่ มีความวุ่นวาย และคอควาย มีความสุขค่ะ เฉลย ข้อคอควาย มีความสุขนะคะ ข้อที่ 4 พ่อของพ่อคือใคร กอไก่ ปู่ ขอไข่ ตา คอควาย ลุง เฉลย ข้อกอไก่ คุณปู่นะคะ ข้อที่ 5 ใครรู้จักแบ่งเบาภาระงานบ้านให้กับพ่อแม่ กอไก่ โก้ ถูบ้านในตอนเย็น ขอไข่ แก้ว ออกไปเล่นข้างนอก คอควาย ส้ม ชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้านในวันหยุด เฉลย ข้อกอไก่ โก้ถูบ้านในตอนเย็นนะคะ ข้อ 6 เมื่อเรายังอยู่ในวัยเด็ก พ่อแม่ต้องดูแลคุ้มครองเรา เพราะเรามีสิทธิตามข้อใด กอไก่ สิทธิที่จะมีชีวิต ขอไข่ สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง คอควาย สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เฉลยคือ ข้อขอไข่ สิทธิที่จะได้รับการปกป้องนะคะ ข้อ 7 ข้อใดคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของลูก กอไก่ ทำอาหาร ขอไข่ เลี้ยงน้อง คอควาย เรียนหนังสือ เฉลยก็คือ คอควาย เรียนหนังสือนะคะ ข้อที่ 8 ถ้าสมาชิกภายในบ้านชอบดูรายการโทรทัศน์ที่ไม่เหมือนกัน เราควรแก้ปัญหาอย่างไร กอไก่ ให้พ่อดู เพราะพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว ขอไข่ ให้แม่ดู เพราะแม่เป็นคนซื้อโทรทัศน์มา คอควาย ตกลงจะผลัดกันดูคนละเวลา เฉลยก็คือ ข้อคอควาย ตกลงจะผลัดกันดูคนละเวลาค่ะ ข้อ 9 ถ้าครอบครัวของเราตกลงกันว่าจะไปเที่ยวทะเล แต่เราอยากไปเที่ยวน้ำตก เราควรจะแก้ปัญหาอย่างไร กอไก่ แสดงกิริยาให้คนอื่นรู้ว่าไม่อยากไป ขอไข่ โกรธ และไม่พูดกับคนในบ้าน คอควาย ยอมไปเที่ยวทะเลตามที่ตกลงกันไว้ เฉลยนะคะ ข้อคอควาย ยอมไปเที่ยวทะเลตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 ถ้าคนในครอบครัวมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน ควรทำอย่างไร กอไก่ ต่างฝ่ายต่างเอาชนะกัน ขอไข่ รวมกันแก้ปัญหา คอควาย แม่จะต้องยอมให้ลูกเสมอ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ร่วมกันแก้ปัญหาค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับผู้มีอำนาจบทบาทสิทธิในครอบครัวของตนเองไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องนะคะ และอย่าลืมทำใบกิจกรรมมาส่งคุณครูตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ